เช่าห้อง น้อยๆ เข้าอยู่พอลำ น้อยๆ เข้าอยู่พอ กำบังหนาวร้อนไปตาม ประสาโจร เวลาเช้าก็เที่ยวซื้อของที่ราคาเบาๆ มีถั่วเขียว ถั่ว เป็นต้นมาว่า ขายที่หน้าห้องได้กำไรบ้างก็พอ